ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมคอปเปอร์นะครับ ในช่องคอปเปอร์นั่นแหละ COPPER ถ้าใครอยากดูคลิปผมกับเพื่อนก็ไปดูกันได้ที่คลิป คอปเปอร์กับ คิมหัน นะครับ ทุกคนก็จะเจอช่องผมกับช่องเพื่อนผมนะครับ วันนี้อยู่กันในเกมหมายครับ โอ้ตรงสามที่นี่มันคือที่ไหนกัน เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาผมดู โอเคบอ เห็นผมไหม ผมน่ารักเวอร์นะทุกคน นี่ไป พวกเราจะไปดูที่นั่นกัน ว้าว น่าไปมาก พวกเราไปอาจจะรวยก็ได้ ใครจะไปรู้ มาโอ๊ะ โดนขังเหรอเนี่ย ทองหนึ่ง กล่องสมพึ่งเหรอ อันนี้มันเป็นเอเมอรัลด์กับเพชรที่ต้องใช้ อ๋อเราก็ต้องกลับไป เราจะเอาของกันสักหน่อยนะครับ ต้องกลับไปเอาของกัน ไอ้กันไป ดูนะครับในตัวผมไม่มีอะไรเลยนะ ทองของ สุดท้ายที่มี นี่ครับลุง เอามาเลยอีหลาน ต้องทุบอันนี้ออกให้ลุงก่อน ยอมเข้ามาได้เลย อ่ะ ไปดูหลังร้านว่าไอ้ทองนี้ได้ไหน นี่เราโอ้ไม่ นี่เราขุดมา เราต้อง ตอนนี้นะครับพวกเราเหมือนได้รับมอบหมายให้ไปที่กระท่อมไม้ตรงนั้น ในกระท่อมไม้ตรงนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่าง เราต้องใส่ชุดเกราะที่เขาให้มา ก็อย่าลืมใส่โล่ด้วย ต้องเอาทรายเข้าไปด้วยนะ เพื่อเกิดอันตรายสัก5 อัน 4 อันก็พอละ ก็เรียมดี เอาเข้าไป กำลังปกป้องนะ ผมว่า งั้นนี่ นี่เหล็กฟรี ฮ่าฮ่าฮ่าได้เหล็กฟรีแล้วได้เหล็กฟรีแล้ว แต่ห้องนู้นน่ะดิประเด็น มาคืออะไรเย่ เฮ้ยอันนี้คือตรงนี้คืออะไรกัน พวกเราจะมาเปิดดูกันเลยนะครับ โอ้ข้างในมีกล่องด้วย Oh my god Oh my god Oh my god ข้างในนี้มีเพชรทอเพชรกับ emerald นะครับโอ้กระตุกมาก นี่ไง คือของที่พวกเราต้องเอาให้ลุงเขา ลุง ผมไปจัดการมาได้แล้วมีเพชรกับ emerald ด้วย เอามาเลย โอนมาให้ลุงใหม่ เอือก ลุง บอกคำเดียวนะหลานเป็นคนที่โชคดีมาก เดี๋ยวของเลย ใกล้ชิดนะนี่ ผมบึง ลุงผมให้ดอกไม้แล้วก็ทอง ไอ้เพชรนะ เราต้องใส่ชุดเกราะที่ลุงเขาให้มา แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนด้วย โอ้ซ้ายจะก็ ฉันโอ้ มืออะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกแพ้แดด เอาไม่นะ มันสู้พวกมันไม่ได้เลย กูอยู่กับลุงพันกูเต้นต่อง่ายสุดมีมันต้อง กูต้องเลยสุด เต้นตลก ปกเปียก ปกเปียก ไม่เอาลุงพันกูอยู่กับลุงบนกูเต้นต่อง่ายสุดทำไมมึงต้อง ทำไมพวกมึงต้อง เอาพวกกูตาลอยแม่งเลย ขอโทษนะครับที่มีคำหยาบคาย ถ้าใครอยากดู ช่องผมนะครับเปิด YouTube พิมพ์ว่า COPPER จะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะ โอ้ยังมีอีกเต็มเลย อ๋อ รู้วิธีแล้ว นี่ไง แค่ขุดดิน แล้วก็ทุบประตูทิ้งเลย นี่วิธีโกง เป็นไง อ้าวเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะตีตีตีอ๋อตายแน่เลยโอ้กลัวจังเลย นี่ พวกเขาซอมบี้พวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เข้ามาเห็นลามะด้วยอาจจะมี NPP อะ ก็เป็นนะทำไมมันไม่เชือกฟาง อย่าบอกว่า คุณคนนั้น ฆ่าแล้วโดนฆ่าไปแล้ว เจ้าเป็นคนดีมากเลย เดี๋ยวพวกเราจะบอกนะว่าของลับอยู่ที่ไหน ฮะ ตรงนี้กันเหรอ ขอบใจพวกเจ้ามากนะ ฮะ กล่องอะไรน่ะ โอ้ โอ้ my god ฉันรวยแล้ว เจ้าลามะ เจ้าเป็นคนดีมาก ข้าชอบเจ้ามากเลย พันกูเต้นหน่อย ทุกคน ตอนนั้นอ่ะ ผมเห็นลุงเขาเก็บของที่ผมมีให้เขาไปอ่ะ ไว้ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะไปแอบเอามานะ ทุกคนดูทุกคน
ไอ้หลาน เมื่อไหร่หลานคนนั้นจะกลับมา หรือว่าตายแล้วนะ
สวัสดีครับลุง สวัสดีเจ้าหลานนะ รัก เป็นไงสำเร็จไหมสำเร็จครับ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่ชื่อว่า คิมหัน แอนคอปเปอร์ นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน คลิปหน้านะครับ